ับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ครูสู่คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองดำบ่าลาสุนเคยนะพี่น้องเนาะนี่เนาะเส้นทางเนาะคนคตรไหลัยนะพี่น้องเนาะเห็นบ่โอ้พี่น้องอันนี้ทางแมนกัทางไปให้น้อพี่น้องเนาะนี่เนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้แมนเฮาสีหอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดก็บเกลือ ตอนนี้นะพี่น้องเส้นทางก็โคตรขี้ไรเลยโอ้ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับมี่กูคืนนักแข่งนะฮะเส้นทางกูย่างอันนี้เรากำลังไปพี่น้องกูถ่างโคตรขี้ไรไม่ใช่ยือดส่วน

ทำรถบ้านยี่ฮ็ดเ,เดอ้อทางโคตรงาม,มานะเมืองตะจึงเขานี่สุดยอดสุดยอดมากแห้งนูนทางแบบนี้พี่น้องมันจะเกินไรไม่หนะมันจะเกินนะนรกเตอร์ ไปไปปนักสูบฟือบุเมนธรรมราเลยจ้าประเทศเกาหลีใต้โอ้เกือบกูนักแล้วนักสูบือเสียร์เสียนวิ่นเลย จับกระบกระนักแล้วอู้พาเลทอยู่นี่ Boss เหรอฮะพาเลทอยู่นี่กระไรนะเฮ้ยกูขี่ เนทางโคตรงามเลนะมันจะเกิดนชุกคนได้ขับรถกุเป็นเด้อหามไปเด้อทางนี้เด้อสบอใครเด้อทางนี้คุณนี่ได้เนาะนี่วิธีการขับรถแบบเล่งจังหวะนี่การขับรถตองนี้สเต็ปนะการเล่งนะถ้าไปขับรถกุเป็นกับยาซีนาเด้อน่าประไล่สิเอขต้นตาลรถยานาโคตรเก่งไปท่านนะท่านหนบอกเออท่าน

ว้ลาเย้ครับผมบอลจุลิเล่ตอนนี้ฮะบอลแล้วนะพี่น้องนะเป็นตีเรียบร้อยแล้วเจอกองได้จุลุเสร็จแล้วครับวันนี้เจอกับอันอะไรวะเบิดหว่างวันวันโอ้ชิร้องเลยทางกิ๊กสีลายเนาะตะกอกล่องจับเองมวยเองแล้วตอนนี้แล้วพี่น้อง ผมก็ต no? ั้งใจว่าสโมคกิ้งตายแท้อันนี้สิครับตบิดหินยัดในนันตีนนบละบิดับปะยูันกระไระเออเนทางงามเลยพี่น้องมันต้องาจกเว้าเด้ันน่ะนให้เนาะสิเสกระเปนยึดตอด ตอนนี้เฮากระหอดให้ไปทีบเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนะเนาะเย้พี่น้องไงควายจับมันเขาแต่ในะส่เนาะสมเก่งถ่ายเทเอ้ยพี่น้องความตายคือเด้อควาย,ยจะจึงนี่พูดสิเขาดิวเขาจริงจริงเมื่อนี้เฮากระมาสองคนเนาะพี่น้องเนะาะเพราะว่าเฮาสิไปแปลงหัวนะลูกสิไปเบิ้งหัวนะบนได้มันเทมันพังแลนะ้วเฮาสิแปลงมันหันเนาะพี่น้องเนาะอคอนตีบุตรอามาสซำลึกคอนตีบุตรอามาเนาะไม่แต่ถือว่าถนัดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เขาเนาะเบื้องหันเนาะสิถ่ายเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ส yup. ีเบื้งน awesome. oh, no, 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 like ี่เขานะพี่น้องเนาะหันไปปีนาะพี่น้องเนาะไปปีงพี่น้องเไยแต่ละปีเขาทรงเาือยู่หันเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปบุกคปมาแล้วบุกคปมาลินมาเคยบุกเบิ้งเนาะมือในงานบุญทรงเงือผู้ใดยังบุกเคยได้ไปห่วมลินเนาะปีนี้ตองให้มาเลยเด้อหัวปีนี่ไลยพี่น้องเนาะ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 ปีนี้ก็แม้นสิจัดแบบดึดดึดเลยพี่น้องเลยการทรงเงานเลยไม่ไงเสียอ่างโดนเนาะของน้องคุ เป็นอีแม่เฮากะ2คนนี่สิถึกซวงเหือเนาะพี่น้องเนาะโอ้เนาะกูเฮ็ดกินหยังวะโอ้ยยากซมบ่ยากนี่บ่เข้าพี่น้องเอยสิได้กินหยังนี่นี่เนาะอยู่เนาะนมึงเฮ็ดคือนกเนาะอย่าหันแหพดเห็นบ่นกนกอีสังเาอนเนาะ นกเขาใส่สมันหมูนาะปลาปลาในกล่องคือบุห็นวะสมัยไก่ถ่ายเตะหมดงาไหมเด้อใส่หมาบ้างฝุ่นย่างมันจะใส่ว่าไข่ถึงเขาแค่นี้คือสิบุห็นเนาะเนาะบางทีเขาแป้งเราไปจัดเนาะเบิ้งหมึกอึหมึกปงมีบ่เบิ้งแถ่นี้เนาะถามีหมึกอึหมึกปงหรือวะ อันบักป้งมันเป็นภาษาบันแดกจึ้งเนาะเฮาเว้าเนาะบักเอ้อกับบักแตกเนาะพี่น้องเนาะบักอึกับบักแตกบักอกับเปฺลอเนาะบักอึอันเนาะบ้านเฮาเอิ้นก็สิว่าเปลดึกเนาะพี่น้องเนาะเตให้เปลดึกเนาะแต่ว่าบักแตกทางบ้านเอาบ้านเฮาเอิ้นว่าโอ้แต่ว่าเนาะเปลป้งให้ FC ได้ฮู้เนาะว่าภาษาบ้านเฮาหรือภาษากลางภาษากลาง FC คือจักูเนาะว่ายอกเฮอ โมกกระเดียดอ่ะพี่น้องเนาะล็กจี๊ดเอ้พี่น้องเขานี่โอ้โหเย่บ๊อบหมากแตงหมากอึกูมีผักหยากบกมีมีแต่หยาตัวเขาบุกินนต่นะมันมีแถวนี้นี่นี่เฮาการ์ดวิวให้ตอนนั้นเนาะตอนเขาไปซักไปซักให้ตอนนั้นตอนไหนวะกูลืมแล้ตเจ้าขก่อนดนเติบเลยพี่น้อง เฮ้พี่น้องไงโอ้บรรยากาศเมรีนี้สดซื่อพี่น้องนี่โอ้โหบรรยากาศมเอนีนี่สุดยอดพี่น้องสดซื่อแก้มใส่ดีอากาศปลอดโปร่งเนาะมีนกนกนี่โอ้ยบลัลลายๆเนาะสีไทยเบิ้งเราพี่น้องเนาะก็สษีนาสีไทยเบิ้งนะจักนกไปชักนกเอยกระพุ โอเอนกอีสานข่อยบ่ฮู้เนาะพี่น้องเอิ้นในสิถ่ายเบิ่งเนาะจัก FC เฮาสิสิเห็นอยู่บ่ถ่ายแต่ใกลเนาะสิซุ่มกองมาแดกนยกูสิเหี่ยวนําึนังวะโตกูสิถ่ายนกพุ่น่ายกูเด้อกูสิเหี่ยวก่อนใส่ว่านกมันอยู่บไดโมึงถ่ายเด้อกูเหี่ยวนี่ด้ฟูเฮ้ยบมาลายมึงสดยังหั่น เนี่ยเขาหนุบไทยวะอันนี้ก็ไายไายเต็มตัมึงไปเด้ไทยฮัมม์เนาะเอือโอเคนี่ดิเล่นไทยเลยเออไายแล้วตอนนี้ข้าสีไายนกเงี้ยไทยไทยเลยว๊าวหสิบระเทศยมึงนะมึงอยู่ขันรถมึงอยู่รถบระเทศยมึงกูสีไายตัวเองนี่ไายต่างนานนะโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยน้องไอ้ตามหอสำรวจแล้วเนาะหัวอแ่วนี้ก็บว่มีปัญหาอย่างไรนาะพี่น้องเนาะ กิสิเมนเบื้งพุ่นเนาะพี่น้องหั่นเบิ่งหันยังบ่ทันไปเบิ่งเนาะเบิ่งแต่เบิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนี้ก็บ่มีหยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะหัวยังอยู่ปกติไปๆเบิ่งเมืองพุ่นฮะเบิ่งนี้บ่มีปัญหา กูโม้พูนเล็เวิ่งกะตัวตัดคลิปไปจะเป็นมือกองนี่กองเป็นมือกองกูเห็น,นยังไปมันเป็นมือกองให้กูเอามันเป็นมือกองกูสิเอ้า ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะเราสิไปเบิ่งหัวเบ่งหันนี่เนาะเนาะเนาะพี่นดาวเนาะเนาะตอนนี้เราก็ได้เป็นอาตะกองใหม่เนาะเป็นอาทั้งอาสิตะกองเราก็ถ่าแซคคำลาหรือสิเตถ่าคำลาเนาะเป็นตะกองใหม่ได้เงินเดือนกับเดือนหนึ่งกับหาแซนเป็นตะกองอาใครสมัครเป็นตะกองนะเด้อคอมเมนต์ในคลิปเลยเด้อ เฮาเดี่ยวไปจักเป็นดอกเงินเดือนแบบน้อยนะเขาเลยแต่ว่ามันจะเป็นนะนาอย่างอื่นก็มีแบบว่างวันๆนะนะเราลงอะไรก็ได้ก็เลยเป็นมือกล้องเนาะเดือนหนึ่งหาเส้นกระดามันพอได้ซื้อยาสูบเนาะนี่เป็นาษคลิปว้าไม่จ่เนาะเนาะเนาะเหมือนอ๊อกตอนได้ภถ่ายคลิปตอนได้ภาษาคลิปแล้วังๆดูซื้อๆกับไปกระไรเงินเดือนให้เขาคุยกัน เลยเลยเด็ดลยเป็นปกติเลยทั้งวัฒนธเรมไทยป็ยยาบริเวเออไทยไม่ได้ทำเลยไม่นเหมือนเลยเด็ดปกติเลยสิดเดนะือนเดือนหนึ่เนาะบงอนอดนี่ประกาศดื้อประกาศดื<า>้อใครจะเป็น,น,ม,นดดมือกองคอยดื้อใคจะเป็นตะกองให้คอยพญามันบิน่อยสรสางคิปไม่เดือนหนึ่งล้านล้านห้ากระแไรลายขวดดมันก็ถือเดือนหนึ่งนฮะเส้นคือดำไรเนี่ไม่ก็ถือเยี มือต้ายืดทึงนะ่คยเห็นกระโบกควยนี่กระโบกมันอะไรฮะสิบเอ็ดคนที่งกี่เฮาใยไห้เห็นแลยคือจะเริ่มก้นเลยกระเซเปื่อเป็นกะบงใจเด้วยกให้ข่วยเข้าอีกต่อไปเนาะให้ทางให้บักดำเข้าเนี่ยมันยังงามอู่แต่ว่าบุหมีอันนั้นนะบุ้มีผู้เสียหนาให้มัน เสียหลักม yeah, hey, uh, right. to ันปงไห้เนาะปรงไมปงไม่เนาะคยเข่ามปนโปงงายไม่เยน่เาเพราะว่าขั้ยเขาลายเะยลายเพื่อนเลยขยดูมาได้กงเขาเลยแหละพน้อจักเป็นควเพื่อยังโมกูเนาะพี่น้องตอนนี้เขาสิไปขึ้นศาลเนาะพี่น้องถึงชาขคองมาดูข้ยบักได้เขาหนีตอนแรงมาหาคุณดูสิพาอันข้าวพันสามสีเนาะบวชนะไรอตอนนี้บวนยังได้ ทันบูมิคือนี้ควายพวเขาก็แสดงว่าควายนี่เป็นควายที่วิเศษครับมันมาแต่ดักปลิง <laughs> มันมันบินบินบิน <laughs> นี่ขึ้นมนี่เลี้ยงเบียร์เป็นแสนแค้นบ่ได้ใบกูสิตายน้ำเขาย่อมาดิควายจำคอตะไซนู้นี่ขึ้นมนี่นี่ไม่เต้นี่บนควายไปพี่น้อง เบื้งนี่นี่เบื้งเด้อควายเสียหนาเนี่ยมันพืชแล้วมันเสียคือมันสะมีมะเตงสันนี้นี่ควายกินเบิดแล้วไปชักมันตะเกืยบมันซึมหินทื่อกระสอบเลยว่างเสียมกแตงสุดท้ายโบมีควายกินเบิดแล้วนี่นะผักอันนี้เอ้ยมึงเอาผักแมงอันนี้นี่นะกินกับยังจะลวกมันต่ำกับเจี๊ยบแห้งคักเด็ดโบเป็นคมฮืดฮืด

อขยปป้ยเากินนี่แบบหาดดะเบรปเออบอกผิดบเปียกเ่าเปียก็บบัวมันหาด,หาด <c oughs> นี่ก็เอาทีนี่นี่น่นนะมึงมึงลวดเสร็จยังโอ้มหจนี่ยน,นด้ะโอ,นะโอบดบดบดกะลองเอามื่อก่อนช่วชันจันไมดมันนะเียว ตุ่นๆๆๆนั่นี่ก็เลยก็ตัดกัเนาะบิ่งพี่น้องนี่สายใกลๆต่มันเป็นน้ําเนาะต้นบบนี้เนาะเป็นน้ํน้ํามันนั่นแหละแซ่บเออต้นมกมาเอามื่อค่ายดิลูละแสนถึงว่าเป็นมือกองก็เงິะก้ FC ะง่ํา มันจึงม่วนมันจงมีคนอันเซ็กซ์โเนาะคนมอนจะได้สิตัวพวกเท่าอีกไอ้ใหญ่จะดีสิตัวพวกขนานี่เขาก็ได้สิตัวพวกลูกเนาะสบายดีพี่น้องพ้องป่ายเบอร์สุครสุคนมืดีพบพอกับเบาเขาทำไงเนาะสร้างซองใหม่ๆดอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนำเด้อสินอนอยู่เฮือนกะเมืออ่อยนอนนอนอยู่เฮือนมีเวียบเรามีงานเรื่นบ่มีเวียกดอกเบาลงแล้ว,ว,ก,ลว,วกะจะขอมาขีค่คานจะคงคลิปนี้นะจะคงมือก่อนมือหน้าคอนชีสางนี่กำลังถ่ายอยู่ว่าชีสางโซนยูทูบนัดนี่กะซ่อมเบาได้ชิบะเซียนอยู่บ่ มันเป็นน้ำจะลงจะ่องตัวเองเลยเดยวจะลงเ่อสามเลยหนึ่งทีสังเต็มจูบังได้จึงเดนหนาวตอนนี้การหนาวอยู่เบื้องการสภาพการกับใส่เสื้อสองสามลืบประมาณหอยพลิงหอยพลิงมีทางพวกคนอะให้ไปเบื้องให้เราไปยามให้อสัน คั้วไอ้เขาครับว่าจะจักเขาแต่ใส่ไปเบิ้งกะหอบเลยเนาะหอบผู้อะลักษแต่บริหินบนเขาจักอยู่ใส่คือเซเมนควายอันลงแต่เทวดาบหรอเขาคือกันเนาะล็อไปล็อมาแล้วก็ล็อไปล็อมาจนเมื่อยเลยนี่ปวดขาปวดโปกอันยังควายิเศษคือซเมนขั้วพิเศษทางอันดำเหนวะให้เขาเป็นให้เขาเด้อ ต่ว่าไปนําไอด้ดำซื้อเราว่าตัวเองยานถากเราไปผู้เดียวเพราะว่ามีถากลายเนาะตรงนี้กับพลพลตกเนาะพลพลอยแต่บ้านเฮาเอิ้นว่าแบบเฮารุ่งตุดตงอะนะพลคิลักเนาะเกิดมา,า,า,าดสองเท่าสัญญากันเท่านั้น ตอนี้กาเบิ้งหอบแล้วบืเฮียนบอลอันที่มันเข่านะบอลที่ควยเข้าจักเข้ามาแต่ใส่หอกกำลังสิออกเมื่อไรเชื่อมานอนเนาะเมื่อยยางแล้วเมื่อยเมื่อยเลาะไปละมาหาเปลือเปลืปงกับเฮียนคือจะเป็นควยกินเบิดแล้วครับไปเป็นควยกับคนอื่นไปเอานี่ทางมือ่อเนาะ กคลิปนี้สิภาคไว้ก่อนอันทา้งเอฟซีไอดำเนาะให้เขาฮู้แล้วก็ส่ง youtube เฮากะให้เอฟซีไอดำเบาเราติดตามก่อนแล้วก็บอกไว้หมูนำทางไลายเนาะอันนั้นส่ง y งยู u ู e เฮาอันนั้นซื้อสร้างยูทูปสร้างกำลังจูบอแมนบอแมนวังยาดีแนะนำเลย ายข้าวครับน้อยบลอดอกแต่กะเทิแต่คันผู้ใดผู้ใดได้คุกมันจะคุกผู้ใดได้คุกนี่โคตรจริงใจเลยคนนี้แบบเลิกยากนะสิพาใครปัดไม่น่าหูเลยเด้อตอนนี้กำลังแบบรวยโรลกำลังสิจุเอียวเยียงมากโคตรยากเลยเนาะ เขาเขาก็มยากออกกันยาคุยน mm ี hmm. <S <S mm ่ช hmm. ักใหโตนนังเงูน hmm. ี hmm. mm ่ก hmm. ็จังหัดเขาได้แต่ดิที่เขาเงียบเนาะมอนี่เขาสิเมื่อแล้วฝนตกเนาะเส้นทางกัขี้ไล่เบิ้งไหมมาจักเสียวอรจักพิลื้อเนาจักรถไดือช่างมาอยู่สิ ทางนัโคตรยากนะยอนอดได้บ้า่นกคนตกคนตกเบึ้งอันดินพาอากาศก็มืดขึ้นไปเลยเนาะเบึ้งตั้งบ่มีแดดเลยดักจึงแดนหนาวสมควด้วกับสื่อ ทา,างมูของพี่ก่นนนอนสรารคดปมันจะเบิดเทียงทงนี้เนาะเอฟซีทางลายเนาะบ่มียทางลายแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ากให้เอซีอดัมบาลาออฟบาย